แม้ว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับจะบอกว่าการเสนอแก้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นจะทำไปเพื่อทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ปลอดจากคำติฉินนินทาคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆของสาธารณชนแต่เมื่อดูเนื้อในดูไส้ในดูในความเป็นจริงของร่างพระราชบัญญัติที่ได้รับการเสนอขึ้นมานั้นดูแล้วจะเป็นไปในทิศทางตรงกันข้ามครับคือเปิดช่องให้มีการกระทำความผิดตามกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเพิ่มขึ้นซึ่งเป็นการยิ่งทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์การจาบจ้วงการล่วงละเมิดการทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติของสถาบันพระมหากษัตริย์มากขึ้นซึ่งตรงนี้ถ้าไม่ได้มองว่าเป็นเป้าหมายของความต้องการที่จะต่อต้านล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ไม่รู้ว่าจะมองอย่างไรแล้วล่ะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเวทินชาติกุลครับยังอยู่กันที่เรื่องประเด็นการแก้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับผมพูดสั้นๆแล้วกันใน คลิปที่แล้วผมพูดถึงเหตุผลที่ทำไม ไม่มีทางที่พรรคก้าวไกลจะสามารถแก้กฎหมายฉบับนี้ได้ โดยย้อนให้ท่านผู้ชมได้ไปเทียบกับกรณีของครกหนึ่งหนึ่งสองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่มีความพร้อมกว่าในแง่ของตัวกลุ่มที่เสนอที่เป็นผู้ที่ปลอดจากผลประโยชน์ทางเรื่องการเมืองมีการนำมวลชนจำนวนเกือบ สามหมื่น รายชื่อมาร่วมแสดงเจตนารมณ์ที่จะแก้ไข มีการประสานงานรับลูกส่งลูกกันอย่างเป็นระบบต่อเนื่องจากพรรคเพื่อไทยที่เป็นพรรครัฐบาลในขณะนั้นแต่สุดท้ายแล้ว พรรคเพื่อไทยก็มาหักหลังครกหนึ่งหนึ่งสองไม่นำเสนอการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้เข้าสู่รัฐสภาด้วยเหตุผลที่ทำให้อาจารย์ที่ตอนนั้นเสนอชื่อในการแก้หนึ่งหนึ่งสองที่ทุกวันเนี่ยกลายเป็นพวกอาจารย์ปลดแอกนะครับเรียกว่าอกหักชีช้ำไปตามๆกันตอนนั้นพร้อมกว่าก็ยังเสนอไม่ได้แต่ตอนนี้ครับ นะฮะเมื่อไปดูตามกฎหมายนะครับตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสามเนี่ยปรากฏว่าผู้ที่จะเสนอร่างแก้ไขพระราชบัญญัติหรือแก้ไขกฎหมายได้เนี่ยมีคณะรัฐมนตรีมีสสยี่สิบคนหรือมีประชาชน หนึ่งหมื่น คนเข้าลงชื่อซึ่งมาคราวนี้ต่างจากครกหนึ่งหนึ่งสองครับตอนนั้นพรรคการเมืองอย่างพรรคเพื่อไทยไม่ได้เสนอกฎหมายฉบับนี้เข้าสภามาเองแต่ตอนนี้พรรคก้าวไกลถือว่าเอาทั้งพรรคเนี่ยเข้ามา โดดกระโจนเข้ามาเสนอกฎหมายฉบับนี้เข้าสภาด้วยตัวเองโดยอาศัยจำนวนสส ยี่สิบคนทีนี้กระบวนการที่ต่างกันก็คือว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ครกหนึ่งหนึ่งสองเสนอเข้ามามีเกือบ สามหมื่น รายชื่อ ทางรัฐสภาปฏิเสธที่จะรับร่างแก้ไขกฎหมายด้วยเหตุผลที่ทางประธานรัฐสภาได้ชี้แจงออกไปนะครับว่าการแก้ไขกฎหมายหรือร่างที่เสนอเข้ามานั้นเนี่ยไม่เป็นไปตามหลักการตามหมวดสามเรื่องสิทธิและเสรีภาพของประชาชนและไม่เป็นไปตามหมวดห้าเรื่องอำนาจหน้าที่แห่งรัฐจึงไม่อาจรับร่างเข้าสู่สภาได้แต่คราวนี้ครับจุดที่ต่างกันก็คือเนื่องจากว่าร่างของพรรคก้าวไกลนั้นเสนอโดยสสยี่สิบคนร่างนี้จึง จะผ่านเข้าสู่กระบวนการพิจารณาบรรจุเข้าเป็นญัตติได้ในทันทีสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนั้นที่ท่านผู้ชมต้องทราบก็คือว่าจะมีการพิจารณาสามวาระและในสามวาระนั้นนะครับวาระที่หนึ่งคือรับหลักการวาระที่สองคือแปรยติวาระที่สามคือลงมติเห็นชอบซึ่งโดยความเป็นจริงแล้วนะครับที่ผมพูดเนี่ยร่างฉบับของพรรคก้าวไกลจะไม่ผ่านตั้งแต่วาระที่หนึ่งนะครับเพราะวาระที่หนึ่งนั้นเนี่ยจะใช้เสียงสสข้าง มากเป็นการลงมติว่าจะ รับหลักการหรือไม่รับหลักการถ้าไม่รับหลักการร่างนี้ก็จะตกอ้าวแน่นอนครับเมื่อไปดูเสียงนะครับฝ่ายรัฐบาลเสียงมากกว่าอยู่แล้ว ฝ่ายค้าน เสียงน้อยกว่าแถม ยังไม่นับว่านะครับผมไม่รู้ว่าทางเพื่อไทยจะเอาด้วยหรือไม่แต่ถึงเพื่อไทยเอาด้วยนะครับอย่างน้อยก้าวไกลเองก็มีเก้าคนที่ไม่เอาด้วยอยู่แล้วตรงนี้ โอกาสที่ร่างนี้จะตกในวาระที่หนึ่งนั้นจะมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นแบบนั้นแต่มีแต่นะครับในการพิจารณาร่างในวาระที่หนึ่งนั้นเนี่ย เปิดช่องให้มีการ อภิปรายได้ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมที่เป็น เป้าหมายของก้าวไกลที่ต้องการใช้เวทีรัฐสภานั้นเนี่ยเปิดประเด็นเปิดช่องนำอาจจะคล้ายๆกับกรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ไปที่ตัวนายกไปที่ตัวรัฐบาลในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยต้องการกระทบชิ่งไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างแน่นอนตรงนี้แหละครับถึงบอกย้อนไปนะครับว่าทำไม กลุ่มพวกนี้ที่เคยเคลื่อนไหวเป็นนิติราษฎร์มาเมื่อก่อนนะครับ นะเคยเคลื่อนไหวในเชิงวิชาการมาเมื่อก่อนถึงต้องดิ้นรนที่จะมาเคลื่อนไหวในนามของพรรคการเมืองเพราะ สามารถที่จะเข้ามาทำเรื่องแบบนี้โดยใช้รัฐสภาเป็นเวทีได้ง่ายคราวที่แล้วมาในนามนักวิชาการมาในนามประชาชนโดนนักการเมืองเตะออกไปทีนี้มาในนามของนักการเมืองซะเองตรงนั้นแหละครับจุดที่เป็นอันตรายและน่าเป็นห่วงเพราะ เวทีรัฐสภาของไทยถ้า ร่างแก้ไข ของก้าวไกลเนี่ยถูกบรรจุเข้าไปเป็นญัตติ ก็จะกลายเป็นเวทีที่เปิดช่องให้มีการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์ได้ อย่างโดยพูดง่ายๆว่าโดยชอบธรรมแม้ว่ายังไงก็ตามร่างนี้ก็จะตกและไม่ผ่านในที่สุดนี่แหละครับคือจุดประสงค์คือเหตุผลที่ต้องการนำเสนอทีนี้ก็มาดูครับนะฮะนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยออกมาให้เหตุผลเหตุผลของนายพิธาเนี่ยครับบอกว่าในการนำเสนอร่างแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นเนี่ยพรรคก้าวไกลมีจุดยืนและอุดมการณ์ที่ชัดเจนในการสนับสนุนยึดหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขซึ่งหลักการที่สำคัญที่สุดในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนั้นก็คือการทำให้สถาบันเป็นที่เคารพสักการะปลอดจากคำติฉินนินทาคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆของสาธารณชนซึ่งเป็นหนทางเดียวที่เราจะทำเช่นนั้นได้ก็คือการดึงสถาบันให้พ้นออกไปจากการเมืองนี่นะครับพวกเราทุกคนมีหน้าที่ต้องช่วยกันปกป้องไม่ให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือกลุ่มบุคคลใดกลุ่มบุคคลหนึ่งเข้ามาฉวยโอกาสหยิบยกแอบอิงแอบอ้างความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อนำมาใช้โจมตีอีกฝ่ายโดยเฉพาะกับการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการฟ้องร้องกลั่นแกล้งเพื่อปิดปากและเพื่อทำลายฝ่ายตรงข้ามอันเป็นค่านิยมที่สกปรกและล้าสมัยไม่สอดคล้องกับค่านิยมสากลในระบอบประชาธิปไตยที่ต้องยึดหลักนิติรัฐนิติธรรมและเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนส่งเสริมให้ประชาชนมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นในการแสดงออกเพื่อตรวจสอบถ่วงดุลการใช้อำนาจของรัฐบาลซึ่งรัฐบาลเป็นเพียงผู้แทนของประชาชนที่ทรงอำนาจสูงสุดเท่านั้น นี่คือวาทกรรมนี่คือคำพูดของนายพิธาก็เช่นเดิมครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์มาเที่ยวนี้ดู เหมือนกับไม่ได้มา แบบม็อบซะแล้วเพราะสามนิ้วนะครับสามกีบปลดแอกดูเหมือนกับว่าจะก้าวไปไกลกว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขแล้วครับเขาต้องการระบอบประชาธิปไตยเฉยๆหรือกระทั่งต้องการระบอบสาธารณรัฐด้วยซ้ำจากการเคลื่อนไหวที่ผ่านมาของกลุ่มม็อบที่ออกมาเคลื่อนไหวไม่ต้องพูดนะครับถึง บางคนที่ชอบโพสต์นะฮะตอนนี้อยู่ข้างหลังแล้วชอบโพสต์เรื่องของการปฏิวัติฝรั่งเศสบ่อยครั้ง ซ้ำๆซากๆรำพึงรำพัน เพ้อเจ้อเนี่ยพูดง่ายๆว่าอย่างนั้นวันนี้พิธามาบอกทำนองว่าอืมมีจุดยืนว่าพรรคนั้นเนี่ยยึดมั่นใน ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขทั้งๆที่ก่อนหน้านี้กลุ่มนักวิชาการที่สนับสนุนแนวคิดของพรรคก้าวไกลหรือนายธนาธรต่างแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์คำว่าประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขว่าเป็นคำที่ฝ่ายกษัตริย์นิยมหรือฝ่ายที่อนุรักษ์นิยมเป็นผู้บัญญัติขึ้นเพื่อทำให้เกิดอุปสรรคในการพิจารณาในการพัฒนาประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเห็นไหมครับท่านผู้ชมผมไปพูดเรื่องนี้ที่ท็อปทีวีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอ๊ะวันนี้พิธามากลับกันครับหรือว่าพิธาหรือว่าก้าวไกลจะเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมไปซะแล้วเพราะว่า จู่ๆนะครับก็มาสนับสนุนระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขซึ่งเป็นคำของฝ่ายนิยมเจ้าประดิษฐ์ขึ้นคิดขึ้นเนี่ยเพื่อตามที่พวกนักวิชาการพวกนั้นว่านะครับผมไม่ได้พูดของผมเองนะฮะนักวิชาการพวกนั้นเขานายณัฐพลนะฮะไอ้คนนั้นแหละสร้างสตอรี่นี้ขึ้นมาวันนี้พิธาอ้าวไม่เอากับณัฐพลแล้วเหรอครับ มากลายเป็นพวกฝ่ายอนุรักษ์นิยมฝ่ายนิยมเจ้าแล้วเหรอครับนะอันที่หนึ่งแม่อันที่สองพิธาออกมาพูดทำนองว่าต้องการนำเสนอเรื่องการแก้เรื่องนี้เพราะไม่ต้องการให้ใครใช้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองไปในทางที่ไปทำลายล้างฝ่ายตรงข้าม หรือมีการฟ้องร้องกลั่นแกล้งเพื่อปิดปากอ้าวอันนี้เวลาไปดูปรากฏว่าอ้าวคนที่โดนฟ้องเนี่ยและคนที่ออกมาพูดเป็นคนแรกๆว่าโดนฟ้องผู้ปิดปากเนี่ยผมรู้สึกว่าจะชื่อธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ เอ๊ะหรือพิธาจะนำเสนอเรื่องนี้จริงๆต้องการที่จะปกป้องสถาบันตามที่กล่าวอ้างหรือต้องการที่จะปกป้องนายธนาธรอันนี้ผมขออนุญาตสงสัยในฐานะของประชาชนนะครับตรงนี้ครับท่านผู้ชมเมื่อเราสงสัยเราก็ต้องไปดูครับว่าจริงๆแล้วเนื้อหา ไส้ในที่แท้ของร่างนะครับก็เรียกว่าร่างแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาเกี่ยวกับการหมิ่นประมาทสถาบันพระมหากษัตริย์ตามปอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองที่พรรคก้าวไกลเสนอนั้นเนี่ย มีเนื้อหาเป็นเช่นไรเป็นอย่างที่นายพิธาพูดเอาไว้ว่าต้องการทำเพื่อทำรงไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ให้ใครมาพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ในทางเสื่อมเสียหรือจริงๆแล้วเป็นร่างที่ถ้าเสนอไปแล้วผ่านก็ ถือว่าโอ้โหเละเทะนะครับตอนนี้ใครจะวิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์ก็โอ้ยแล้วก็มีโทษเบาหรือบางครั้งไม่มีโทษเลยด้วยซ้ำอ้าวก็มาดูกันครับท่านผู้ชมนะฮะร่างทั้งหมดนะครับมันก็เป็นวิธีการเขียนร่างกฎหมายนะครับมีประมาณนะครับขออนุญาตดูนะครับเพื่อความถูกต้องสิบสองมาตรามาตราหนึ่งก็เป็นชื่อนะครับมาตราสองก็บอกว่าให้บัญญัติไว้ตั้งแต่อะไรอย่างไรนะครับอ่าแล้วก็ส่วนที่สำคัญก็มาเริ่มถึงตรงประมาณมาตราที่สี่ครับ ที่เสนอขึ้นมาบอกให้ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองแห่งประมวลกฎหมายอาญานี่นะครับเนี่ย มาตราที่ห้าให้ยกเลิกมาตราหนึ่งสามสามและมาตราหนึ่งสามสี่แห่งประมวลกฎหมายอาญาและมาเข้าเรื่องที่มาตราที่หกครับให้แก้ไขนะครับเพิ่มข้อความในลักษณะต่อไปนี้นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับความผิดเกี่ยวกับพระเกียรติของสถาบันพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาท และพระเกียรติยศของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นะครับให้เรียกว่าเป็นมาตรา หนึ่งสามห้าทับห้า หนึ่งสามห้าทับหก หนึ่งสามห้าทับเจ็ด หนึ่งสามห้าทับแปด หนึ่งสามห้าทับเก้า คือพูดง่ายๆครับยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็เพิ่มเติมนะครับแก้ไขให้เป็นมาตราหนึ่งสามห้าทับอย่างที่ผมว่าไปตะกี้อันที่อยู่ในรายละเอียดนะครับผมจะสรุปให้แบบนี้แล้วกันบางทีภาษากฎหมายมันก็อ่านแล้ว ชาวบ้านก็จะงงๆนะครับสิ่งที่ต้องการทำอันที่หนึ่งก็คือการแยกความผิดนะครับมาตราหนึ่งสามห้าทับห้าพูดถึงผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายต่อองค์พระมหากษัตริย์มาตราหนึ่งสามห้าทับหกผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรืออาฆาตมาตร้ายต่อพระราชินีรัชทายาทผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เห็นไหมครับมีการแยกความผิดก่อนหน้านี้เนี่ยมาตราหนึ่งสองกำหนดความผิดทั้งองค์พระมหากษัตริย์พระราชินีองค์รัชทายาทและผู้สำเร็จราชการอยู่ในหมวดเดียวกันแต่อันนี้มาแยกเป็นสองอันคือแยกความผิดออกจากกันอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองก็คือการลดระวางโทษมาตราหนึ่งหนึ่งสองเดิมนั้นเนี่ยผู้ใดมีความผิดนะครับต้องระวางโทษจำคุก สามถึงห้า ปีแต่ อันนี้มาเขียนใหม่ครับว่าสำหรับการหมิ่นประมาทดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์นะครับต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับขณะที่มาตรา หนึ่งสามห้าทับหก หมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายพระราชินีรัชทายาทผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์จำคุกไม่เกิน หก เดือนปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับผมลองไปเทียบดูนะครับกับร่างของครกหนึ่งหนึ่งสองที่เสนอเข้าไปแก้เมื่อรอบก่อนหน้านู้นนะครับหลายปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยปรากฏว่าในร่างครกหนึ่งหนึ่งสองก็มีการแยกไว้แบบนี้เหมือนกันแต่โทษ การลดโทษนั้นต่างกันการลดโทษนั้นรู้สึกว่าทางร่างครกหนึ่งหนึ่งสองจะลดลงมานะครับอยู่ที่ประมาณสองปีถ้าผมจำไม่ผิดแต่โทษปรับนั้นน้อยกว่าอยู่หลักประมาณหลักหมื่น สองหมื่น สามหมื่นถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะแบบนั้นนะไม่เป็นไรนั่นเป็นรายละเอียดครับท่านผู้ชมแต่หลักๆก็คือว่ามีการแยกความผิดออกจากกันระหว่างความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์กับพระราชินีองค์รัชทายาทและผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์สองคือมีการลดโทษนะครับมีการลดโทษจากความผิดเดิมสามปีถึงสิบห้าปีมาเป็นหนึ่งปีและโทษปรับคือ สามแสน บาท นี่คืออยู่ในหมวดที่หกแต่ไม่จบแค่นี้ครับท่านผู้ชมมันมีประเด็นที่ต้องพิจารณากันต่อจากนี้อีกคือไปดูนะครับที่ หนึ่งสามห้าทับเจ็ด ครับขออนุญาตอ่านนะเพราะตรงนี้สำคัญผู้ใดติชมแสดงความคิดเห็นหรือแสดงข้อความโดยสุจริตเพื่อรักษาไว้ซึ่งระบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพื่อธำรงไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญ หรือเพื่อประโยชน์สาธารณะ ผู้นั้นไม่มีความผิด ตามมาตรา หนึ่งสามห้าทับห้า หรือ หนึ่งสามห้าทับหก แปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้า มีใครแสดงความคิดเห็นติชม นะครับต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อองค์พระมหากษัตริย์ต่อพระราชินีต่อรัชทายาทต่อผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ โดย ข้อความ โดยสุจริตเพื่อธำรงรักษาไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพื่อธำรงไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญ มีเขียนไว้สองกักอีกนะฮะ <laughs> หรือเพื่อประโยชน์สาธารณะโอ้ยนี่แหละครับท่านผู้ชมไม่ต้องมีความผิด เพลินเลยสิครับทีนี้ท่านผู้ชมนึกออกเองนะครับนะฮะ โอ้โหนะฮะ เพราะมันจะดูยังไง ดูยังไงว่าติชมแสดงความเห็นหรือแสดงข้อความโดยสุจริต นี่ตรงนี้และการติชมโดยสุจริตนั้นเนี่ยต้องเป็นไปเพื่อธำรงรักษาไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเพื่อธำรงไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญอีกหรือเพื่อเป็นประโยชน์สาธารณะอีก คือจะรู้ได้อย่างไรคือมันตั้งแต่เรื่องของบอกว่าโดยสุจริตแล้วครับ จะรู้ได้ไงว่าใครสุจริตไม่สุจริตสุจริตก็คือ มีเจตนาอันบริสุทธิ์ ในการแสดงความคิดเห็นถามว่าก็คงต้องอาศัยเจนญาณทิพย์หรือเปล่าหรือต้องอาศัยพระเกจิหรือเปล่าครับที่ไปนั่งอ่าฮะเขาเรียกว่ามีเจโตปริยญาณนะอ่านจิตได้ว่าใครคิดสุจริตหรือใครคิดทุจริต <laughs> เพลินนะฮะงานนี้ นะคือดูแล้วอันนี้แหละครับท่านผู้ชมคือแค่แยกโทษลดโทษก็อ้างได้ว่าทำให้ เหมือนกับนานาประเทศแต่พอมาตรงนี้อีนี่ชักทำแม่งทำแม่งแหละในคอรกหนึ่งหนึ่งสองก็มีแบบนี้ครับมีเหมือนกันคล้ายๆกันคล้ายๆไปอัดแอปไปปรับมาอ่ะท่านั้นไม่พอครับท่านผู้ชมมาตราหนึ่งสามห้าทับแปดความผิดฐานความผิดในลักษณะนี้หากผู้ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดพิสูจน์ได้ว่าข้อที่หาว่าเป็นความผิดนั้นเป็นความจริงผู้นั้นไม่ต้องรับโทษ นี่แปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าดูหมิ่น แล้วข้อที่เอามาดูหมิ่นนั้นเป็นความจริงหรือพิสูจน์ได้ว่าเป็นความจริงก็ไม่มีความผิด นี่ ท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะ สิ่งที่มันอยู่ในเนื้อหาแบบนี้นะคือผมอ่านผมก็ตกใจนะครับว่า ผมไม่คิดนะครับว่านักการเมืองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเนี่ยคือจะกล้า เขียน ขอแก้กฎหมาย แบบนี้ คือชัดเจนมากครับว่าเป็นการเขียนนะฮะเพื่อที่จะ ทำให้เกิดประโยชน์แก่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อย่างชัดเจนครับนะฮะ ถึงขนาดที่บอกว่าอ้าวนะฮะ ความผิดที่พิสูจน์ได้ว่าจริงไม่ต้องรับผิดขนาดนี้นะฮะ นะฮะตรงนี้มีข้อเสริมนะครับแต่ห้ามไม่ให้พิสูจน์นะครับ ถ้าข้อที่กล่าวหาว่าเป็นความผิดนั้นเป็นเรื่องความเป็นอยู่ส่วนพระองค์หรือความเป็นอยู่ส่วนตัวแล้วแต่กรณีและการพิสูจน์จะไม่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนก็เขียนไว้เพื่อไม่ให้ใคร ไปกล่าวได้ว่า ไป ละเมิดสิทธิส่วนพระองค์ต่อไปยังมีครับท่านผู้ชมถ้าฟังมา สองอันแล้วท่านรู้สึกปรี๊ดแล้วเนี่ยยังไม่พอครับมีอีกมาอีกนะหนึ่งสามห้าทับเก้าความผิดในลักษณะนี้เป็นความผิดอันยอมความได้วิพากษ์วิจารณ์ดูหมิ่น สถาบันพระมหากษัตริย์ดูหมิ่นในหลวงยอมความได้ครับท่าน ถ้ารู้สึกอึดอัดก็ ถอนหายใจสักนิดหน่อยนะฮะนะฮะจะได้ดูนะฮะโดยให้สำนักพระราชวังเป็นผู้ร้องทุกข์และให้ถือว่าเป็นผู้เสียหายในการรับผิดเกี่ยวกับพระเกียรติของสถาบันพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและเกียรติยศของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ แปลว่าที่ใครจะไปฟ้องนะครับตำรวจจะไปฟ้องเองในฐานะเป็นความผิดอาญาแผ่นดินจะทำไม่ได้แล้วต้องให้มีผู้ที่เป็นผู้เสียหายหรือเจ้าทุกข์ก็คือสำนักพระราชวังเป็นเจ้าทุกข์ตรงนี้แหละครับ ก็คือการ ดึงเอาสถาบันพระมหากษัตริย์ลงมาเป็นคู่ความลงมาเป็นคู่กรณีกับประชาชน เสียเองซึ่งก็แตกต่างกับสิ่งที่นายพิธาพูดเอาไว้นะครับว่าเราต้องดึงสถาบันให้พ้นออกจากการเมืองตามที่แถลงออกมาก่อนหน้านี้นะครับที่ผมอ่านไปแล้วเนี่ยนะฮะแต่ไอ้กฎหมายที่เขียนออกมาเนี่ยต้องการนะครับอ่านจากตรงนี้ก็คืออ้าวให้สถาบันพระมหากษัตริย์กลายมาเป็นคู่กรณีหรือคู่ความกับประชาชนผ่านสำนักพระราชวังเห็นไหมครับท่านผู้ชมมีรายละเอียดอีกนิดครับผมบอกว่าในกรณีทั้งปวงเกี่ยวกับความผิดเกี่ยวกับพระเกียรติของพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและเกียรติยศของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ห้ามมิให้ระบุพระปรมาภิไธยพระนามาภิไธยนามหรือข้อความใดอันแสดงหรืออนุมานได้ว่าพระมหากษัตริย์พระราชินี รัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เป็นคู่กรณีหรือคู่ความให้ระบุสำนักพระราชวังเป็นคู่กรณีหรือคู่ความอีนี้เป็นประเด็นเรื่องของข้อกฎหมายครับเพราะต้องการ ไปไม่ให้กระทบต่อมาตราหก องค์พระมหากษัตริย์ทรงอยู่ในสถานะประมุขแห่งรัฐผู้ใดจะล่วงละเมิดไม่ได้เป็นการคล้ายๆว่าใช้เขียนเทคนิคแก้ด้วยการใช้คำทางกฎหมายแต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกครับมันก็คือการแก้ในเรื่องกับการเลี่ยงใช้คำเท่านั้นแหละนะไม่ให้ใช้คำที่เป็นพระนามนะหรือพระปรมาภิไธยแต่ในความเป็นจริงแล้วการให้สำนักพระราชวังมาเป็นตัวแทนก็เท่ากับว่าการนำสถาบันพระมหากษัตริย์เข้ามาเป็นคู่ความหรือคู่กรณีกับประชาชนซะเองเห็นไหมครับท่านผู้ชมที่เหลือนะครับนะฮะตั้งแต่มาตราเจ็ดเป็นต้นไปนะฮะเนื่องจากว่าความผิดนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยต่อ องค์ประมุขแห่งรัฐหรือพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็น ความผิดที่สูงสุดนะฮะแล้วมีประมุขแห่งรัฐหรือรัฐต่างประเทศเนี่ยรองลงมานะฮะแล้วไปเป็นความผิดของเจ้าพนักงานของศาลนะครับและความผิดต่อบุคคลระหว่างบุคคลที่หมิ่นประมาทด้วยกันเนี่ยพวกนี้ก็ไปเสนอแก้ไขเรื่องพวกนี้ลดมาลดหลั่นกันไปเป็นลำดับจนสุดท้ายก็ไปถึงระหว่างกรณีบุคคลกับบุคคลหมิ่นด้วยกันนะฮะก็ให้เหลือเพียงโทษปรับเท่านั้นไม่มีโทษจำคุกไม่มีโทษอาญาก็ว่ากันไปครับตรงนั้นนะฮะเป็นรายละเอียดนะครับผมคงข้ามไปนะครับแต่ให้มาโฟกัสตรงนี้นะครับที่ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ตรงนี้ชัดเจนครับท่านผู้ชมนะฮะอ่ะ ไหนๆตรงนี้ขอนิดนึงครับความผิดเกี่ยวกับพระเกียรติยศประมุขแห่งรัฐหรือผู้แทนจากรัฐอื่นนะครับเนี่ยก็ไปแก้นะครับให้เหลือเพียงโทษปรับ เท่านั้นคือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท เห็นไหมครับเพลินแล้วฮะงานนี้นะฮะตรงนี้ครับท่านผู้ชม นะฮะ ดูแล้วเนี่ยท่านก็ลองเอาไปพินิจพิจารณาดูนะครับตามสิ่งที่ผมนำเสนอไปว่าเนื้อหาไส้ในของการแก้กฎหมายฉบับนี้นั้นเนี่ยเป็นอย่างที่นายพิธาพูด หรือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นไป โดยหลักการนะครับเหมือนกับกรณีที่ตอนนั้นพรรคเพื่อไทยที่เป็นรัฐบาลอยู่เนี่ย ปฏิเสธที่จะนำร่างกฎหมายคล้ายๆกันเนี่ยแหละครับบรรจุเข้าไป ด้วยเหตุผลครับนะฮะอ่ะผมไม่พูดเองอ่ะเหตุผลของผมผมจะเอาเหตุผลของประธานรัฐสภานะครับสมัยนั้นเนี่ยมาพูด ที่ตอบนายชาญวิทย์ไปนะฮะ เขาบอกว่านะครับตอนนั้นเนี่ยนะฮะการเสนอร่างประมวลกฎหมายของครกหนึ่งหนึ่งสองซึ่งก็ใกล้เคียงกับที่ก้าวไกลได้เสนอนะครับคือก้าวไกลเนี่ยก็เอาของครกหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมาปรับ นะ ตอนนั้น รัฐบาลรัฐสภาปฏิเสธ ด้วยเหตุผลว่า กฎหมายในลักษณะนี้จะนะครับอ่ะผมขออนุญาตตามคำนี้เลยนะครับนะร่างพระราชบัญญัติที่เสนอมานั้นมีการแยกองค์ประกอบความผิดลักษณะการกระทำความผิดที่ผ่อนคลายลงและอัตราโทษที่น้อยลง ย่อมจะทำให้มีการละเมิดกล่าวหาหมิ่นประมาทดูหมิ่นและแสดงความอาฆาตมาตร้ายได้โดยง่ายขึ้นซึ่งจะส่งผลต่อความมั่นคงของรัฐได้ย่อมมิใช่เจตนาของรัฐธรรมนูญที่จะให้เสนอกฎหมายได้ ชัดเจนไหมครับท่านผู้ชมนะฮะท่านก็ลองดูนะครับพิจารณาดูว่า ไส้ใน เป็นอย่างที่นายพิธาพูดหรือเป็นอย่างที่เหตุผลที่ร่างอีแบบเดียวกันเนี่ยเคยถูกสภาปัดตกมาแล้วเพราะเปิดช่องให้มีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับดูหมิ่น เหยียดหยามแสดงความจงเกลียดจงชังต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ง่ายดายขึ้น ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม ที่ผมจะบอกว่านะครับทั้งนายธนาธรทั้งนายพิธานะครับนายธนาธรก็โดนเข้าไปสองคดีกำลังจะโดนคดีที่สามเรื่องไปหมิ่นสถาบันต่อหน้าบัลลังก์นายปิยบุตรผมเข้าใจว่าโดนไปสัก สองคดีนะครับ มีนายสนธิยานะครับ ไปฟ้องกับมีเรื่องของกรณีคุณอุเนี่ยไป แจ้งความไว้ครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นกรณีคุณอุเนี่ยนายปิยบุตรยังเป็นนักวิชาการอยู่ไม่รู้ว่าคดีมีความคืบหน้าถึงไหนแต่ตอนนี้แหละครับพวกนี้มาแบบเดียวกันหมด ปากบอกว่าทำเพื่อปกป้องสถาบันแต่จริงๆแล้วสิ่งที่ทำอยู่มันตรงกันข้ามสนับสนุนให้มีการต่อต้านและล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ ง่ายดาย ยิ่งขึ้น ตรงนี้ยิ่งดิ้น ในสถานการณ์ที่เขม็งเกลียวขึ้นตัวเองก็มีคดีระนาวติดตัวอยู่ม็อบก็จะไปไม่รอดดูแล้วมันก็จะยิ่งรัดตัวมันก็จะยิ่งฟ้องตัวเองมากขึ้นว่า สิ่งที่ตัวเองพูด กับสิ่งที่ตัวเองทำนั้นเจตนาไปกันคนละอย่างคนละทางและเป้าหมายจริงๆก็คือการต่อต้านและล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ อย่างชัดเจนครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย